สวัสดีครับผมก็ตูน Outdoorlifeshop นะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิวเตา Coleman Feather Stove นะครับตัวนี้ชื่อมันเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวผมจะจุดให้ดูวันนี้ เติมมันก่อน แค่300 มิลลิลิตร เพราะเตาตัวนี้ถังมันจะจุอยู่330 มิลลิลิตรนะครับอย่างตัวนี้มันก็จุดเหมือนตะเกียงเลยนะครับ มันจะมีตัวโช้คน้ำมันเนี่ยแล้วก็หมุน เหมือนตะเกียงเลยแล้วก็โช้คเข้าไป โช้คให้พอตึงมือ โอเค เปิดแก๊สปึ๊บ อ้าวโอ้โหไม่ได้เปิดนี้ โอ้โหไม่ติดไฟไม่ติด เฮ้ยโอ้ นี่ครับ แล้วก็เร่ง ตัวนี้ก็ต้มน้ำต้ม มาม่า สำหรับสายแคมปิ้ง เพราะเตาตัวนี้จะทนมากนะครับมันเตาน้ำมัน ทอดไข่อะไรได้หมดไม่ใช่กระทะแบบว่า กระทะแบบว่ายืมวัดมานะครับอันนั้นมันใส่ไม่ได้ใหญ่ไป นี่กระทะใบเล็กๆทอดไข่ได้พอแล้ว เนี่ยไฟมันก็จะเป็นเนี่ยพอจุดติดเจนร้อนทอดเจนร้อนปุ๊บไฟก็จะออกเป็นสีฟ้าๆนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ